PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกเย็นวันจันทร์6โมงเย็นนะครับ ทางช่อง PSI สารดีนะครับ กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดมืออาชีพจากทั่วทุกวงการทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมกันให้ดูในรายการกระบี่มือหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปประเดิมเริ่มคนแรกกับ คนที่มีทักษะเรื่องของฟุตบอลนะครับ คอบอลห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ว่าไม่ได้มาโชว์ลีลาการทำประตู แต่ว่าน้องคนนี้ชื่อว่าน้องโอมนะครับ น้องโอมมีทักษะในการเดาะลูกฟุตบอลครับ ใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเดาะได้หมดเลยนะครับ เข่าศอกไหล่เท้า แม้กระทั่งศีรษะนะครับ โอ้โหลีลาจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันนะครับ และไปต่อด้วยเรื่องที่2นะครับกับคนที่โอ้โหโด่งดังมากในโลกของโซเชียลนะครับ ชื่อว่าเก่งนะครับ เก่งนี่เก่งสมชื่อจริงๆในลีลาการแรปโยโยโย่นี่นะครับ เพราะว่าลีลาการแรปของเขานี่ไม่เหมือนใคร แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะให้เขาแรปเรื่องราวของอะไรเขาทำได้หมดเลยนะครับ ออกมาสนุกสนานจนมียอดวิวใน YouTube นี่เป็นหลักล้านเลยนะครับ เป็นแชมป์ระดับประเทศ เดี๋ยวต้องมาพิสูจน์ความมันของคุณเก่งว่าจะแรปสนุกแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันนะครับกับอีก 2 เรื่อง 2 สไตล์แต่ว่ามันไม่แพ้กันแน่นอน คนแรกนี่นะครับเป็นเรื่องของความเร็วครับกับเรื่องของรถดริฟต์นะครับแบบสาดโค้งเอียดเอียดเอียดนี่นะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่นักขับรถธรรมดา เป็นนักบังคับรถวิทยุนะครับเป็น RC Drift ครับแต่ว่าความมันเขาว่ากันว่าไม่แพ้รถธรรมดาเลยนะครับจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์นะครับแล้วก็ต่อกันไปเลยนะครับกับความสนุกสนานของนักแม่นปืน BB กันนะครับสองเรื่องสองราวให้คุณผู้ชมได้เต็มอิ่มกันเลยวันนี้ แล้ววันนี้นะครับทั้ง 4 เซียนของเรานี่จะเจ๋งจะเก่งแค่ไหนไปพิสูจน์กันได้ในรายการกระบี่มือหนึ่งวันนี้ครับ